มาดูเนาะ ไป
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซีแฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
เพิ่นไอ้อยู่ไอ้
ศาลเจ้า
ศาลเจ้า
หลังจากมาจากวัดหนองคูครับ
เดี๋ยวว่าไปสิพาไปแต่
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราบ่ายสิไปพ้อกันอยู่หน้า
ขอโชคขอลาภ กับหลาน
โรงหนังเมเจอร์โลตัสศรีสะเกษครับ
อืม
หนังฉายบ่ายสามโมงครับ วันที่
ก็เรียกว่า
สิบสอง สิงหาคมวันแม่
เออ
แต่ว่าต้องไปก่อนบ่ายสามครับ
ถ้าเพิ่นบ่อยู่ก็สิมีแต่แม่บ้านเพิ่นอยู่
อ้าว อันนี้
จ้า
อันนี้เด้อ
มันมันทุกคนนะคะ
แม่น้อยจ้าละบอก
ยังยังยัง
ค่ะโอ้ยขอให้โชคดีเด้อ
ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวเรามาที่หนึ่งก็ถือว่าทำบุญบาทนี้
จ้า เอยปีนี้ปีนี้จะเป็นจะพาไปกินปลาน้ำพุบอกเป็นอยู่ได้เนาะวันที่สามสิบสามสิบตุลาเนาะ
จ้า
ไป
อันนี้มาจากบ้านไหนครับ
ในเมือง
จากในเมืองเนี่ยค่ะ
อยู่ใน
ในเมือง
อยู่
เมือง
อันนี้มาศาลเจ้า
ในเขตนี่แหละในเมือง
ก็มาเรื่อยอยู่
ตลอดแต่ว่าดูแลดูแลซอย
หลังแมคโคร
แจก
ซอยปฏิมาร้านศาลเจ้า
วันนี้อยู่ในศาลเจ้านั่นละ
ครับ
อืม
มาจากในเมืองศรีเกษครับ
นั่นล่ะในเมืองศรีเกษ
ค่ะ อยู่ข้างข้างโลตัสนั่นแหละ
แมคโคร
ข้างโลตัสค่ะอยู่ไอ้เคหะ
พวกนี้ว่าสิไป
ครับ
เบื้องหนัง
ดูหนังอยู่
ครับ
อ่า
ไปวัดแม่วัดจะดอก
ไปไป
ค่ะ
วันแม่แต่ว่าใส่วันแม่แต่ว่าใส่เสื้อสีส้มหนู
ไปเด้อ
เป็นยังจ้าแม่เป็นแม่คือเก่าอะล่ะจ้า
คอยก็ยังลืม นี่ก็ยังลืมว่าวัดแม่งูว่า
เศร้าเป็นแม่แล้วเป็นยายแล้ว
เป็นย่าค่ะเป็นย่า
พอออกมาแล้วมีแต่ผู้แต่งตัวก็มาโอ้ยมาเจ้าของบ่ได้แต่งตัว
ครับราคาโชคดีเด้อค่ะเด้อ
เล่นน้ำเขาเลย ไปเด้อ
พอกันอยู่หน้าโรงหนังครับ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวกันหน้าโรงหนังเลย
เอามากลับแล้ว ไป หาลอตเตอรี่ได้แล้วบ่ จักบาทบ่นี่ ถืออยู่ซั่น โอ้ มีแต่แบงค์พันเอาอยู่บ่ โอ้ยมันมันมัน
วันหยุดครับ วันแม่
ที่ได้จ้าง
หลายหม่องก็หยุดยาวครับหลายมื้อ
หมอลำไปเล่นอยู่วัด ไปเล่นสนามโรงเรียนโอ้ยไปแล้ว
ไปแล้วน่ะ
ก่อนจะไปเล่นสนามโรงเรียนนะ ขายบัตรร้อยหนึ่งก็พอแล้ว ลองกระถิน ไปเมื่อก่อน ไป อืมบ่ได้อะไรโทรไว้อันวัดบางกระเจ้าเอาไว้บ่
ว่าเป็นยังค่ะ
โอ้
ว่าเป็นยัง
เอาไปยังแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปเล่นคุณหารเลยคุณหารกับบ้านพานไปเล่นแล้วก็ไปเล่น อยู่ใกล้ๆอำเภอแน่
ค่ะ
สามแสนห้าบ่ได้บ่หลายดอก
เดี๋ยว
สิได้เปลี่ยนผ้า
เตรียมตัวใส่ชุดไข่ออกป่ะ
สีใดก็ได้บ่เป็นหยังดอก
อ๋อสีใดก็ได้ ถ้ามีไข่ออกก็ใส่ไข่ออก
บ่ให้ซักอยู่
นี่ดิเสื้อยืดนี่รถเบอร์ เอ็ม มีอยู่ต่อสีขาว
เออมันเที่ยวที่ซื้ออันนั้นเปลี่ยนสีกันเที่ยว
ฮะ อะไรก็
เที่ยว
แมนแมนครับ มันดีข้างประตูนะครับ ไปแล้ว พระอาจารย์จากคุณหาร
เชฟกระทะเหล็ก
กล้วยคือหน่วยใหญ่แต่มา กินหน่วยเดียวบ่อิ่ม จะจุกบ่
โอ้มันที่กินทัน
ไม่รู้กลับวันไหน
กินทันก็
พรุ่งนี้
ปล่อยลาไปแล้วพี่
ต้องกลับวันไหน
กลับพรุ่งนี้นะ
ตอนไหน
ทอดปากเป็ดครับ ปากล่าง โอ้มันต้องกรอบๆบ่กรอบแล้วบ่
มันบ่ได้กรอบดีแล้วเราลง
อืม อย่าถอดไฟแห้งนะถอดไฟอ่อนๆกรอบๆมันสิไหม้เด้อนะ
อ่อนอยู่เพิ่น เพิ่นเอาลงอยู่เพิ่นว่า
ไหม้ก่อนสุก
ทั้งลิโพทั้งกาแฟทั้งแบรนด์พร้อมกันเลยสามอย่าง
เดี๋ยวพอกัน ครับ บ๊ายบาย
เมื่อคืนกินแบบพ่อเอกเลยอะสูตรอะ
เป็นจั่งใด
แบน แบนหนึ่งลิโพสีชมพูหนึ่ง ไอกาแฟขวดดำอีกหนึ่งสามอย่าง
ดีบ่
พร้อมกันอะปุ๊บอะ ยังจะไม่มาถึงแถวนี้ยังแบบเอออยู่เลย
บ่ง่วงเลยบ่
หัวใจจะวายเหรอ
เฮ้ยง่วงอยู่เด
บ่
มันดีดแต่มัน มันยังไงไม่รู้มันเขาเรียกว่าเขาไม่ได้เรียกว่าดีด มันเหมือนกับทำให้ตาเราอะแข็งแต่บางทีข้างในก็ง่วงอยู่ดีเนาะ
สมองไม่ทำงาน
เออ
พอไปโหลดสิกลับมื้อใดบัดนี้ มื้ออื่นบ่
น่าเออน่าที่มืออื่น
อ๋อ มาหลายๆมื้อแหน่มาหยังมาไปกลับมันซนขับรถบ่
<laughs> มืออาชีพ
มาเมื่อคืนนี่ก็บ่ทนท่าเนาะบ่บ่ฮอดง่ายเนาะก็นอนก่อนเนี่ย
โอ้ใครไปนอนยืนรอ
ตีสาม
<laughs> ที่สามครึ่งบ่
ตีสามครึ่ง
เดี๋ยวพอกันครับอยู่
โลตัส
โลตัส
ไว้จะออกไปกี่โมง บ่ายสองบอก
เอากระเทียมเจียวห้วยน้ำเตียวพอจิตะ มีอยู่ใดอยู่ในบ้าน
อืมชิมบ้างเลย
รอบบ่ายสามแต่ว่าต้องไปก่อนครับ
โอ้ระดับเชฟ
เตรียมพร้อมสักบ่าย
ไปรอหน้าโรงหนังได้เลยครับมื้อนี้ก็ หลังจากทำบุญมาครับ
รสดีใส่มันดำ
พี่น้อง
ตีกระทะ
หลายอีหลีครับมื้อนี้วัดหนองคู
โอ้ร้องเพลงสดนี่สุดยอดเนาะลูกสาวเรา เขามี
ร้องเพลงสดบ่กล้าถ่ายย้านติดลิขสิทธิ์
เอเอาเพชรชาวดินติดบอก
บ่มั่นใจคือกัน
เต็มเต็ม
ติดแล้ว
เหรอ
แดงยังคืน
แดงเลยแหละ
ร้องสดเพราะมากเลยนะเมื่อกี้ขนาด ลำไมค์ธรรมดาเครื่องเสียงมัน
ถ้าคอยไล่ไปสั้นๆเราคอยลงตอนร้องเพลงนะ
อืม
สุดยอด
เป็นหยัง
โดนด่าไหม
สรรเสริญเยินยอ ตรงที่ขีดนะ
อ้าวโดคุณโด
โดเมื่อคืนโบทำหน้าที่ได้วะ มันให้ท้องขาวไปฝ่อไฟอย่างเดียว
เมื่อคืนนี้ท้องขาวไปนำบ่
เออ
โดอยู่นี่บ่
มันโด
มันอยู่แบ่งกันเด้อยู่คนละหม่องเนาะไปนำกันเบิดจังได
เออ
ต้องเฝ้าประจำการอยู่บ้านเนาะ
มันกระโดดเช็คกลิ่นยันนี่เลยเด้ทองขาวอ่ะ
จำการ
นี่
คนละที่คนละจุดนะ
ดมยันนี่ ดมหน้าดมตัวดมคอไป
ถ้ามันจำบ่ได้นี่เสร็จ เสร็จเลยบ่
โอ้ยถ้ามาแม่นกลิ่น
แต่กันบักโดไปน้ำนี่บ่ปลอดภัยวะ
ถ้ากลิ่นบ่แม่นนี่เรียบร้อยเลยนะ
บักโดมันนี่แล่นออกหนาเขาวนซ้ายวนขวาวนซ้ายวนขวาเนี่ย
เออ
บักทองขาวมันเดินตามตูดเราเลย
เออ เมื่อคืนมันก็โจรใส่มาดม ดมดมโอ้ ถ้ากลิ่นติดนี่เรียบร้อยเลยนะ แง่มเลยแหละ
พอจิตาเป็นนางตาแดดยังอยู่หัน
แต่ดีพันธุ์นี้มันไม่ค่อยดุเนาะ
พี่มานั่งทางในพี่
เอาแล้วกิน
ฝากพี่น้องครับกลุ่มปิดวันที่สิบ
ไข่ดาว
ไข่ดาวคนละฟอง
เจ็ด
เออ
สิบเจ็ดสิงหาคม
ตอนเย็นอยากกินอะไร
ตอนเย็นเหรอ
ถ้าเข่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
แกงหน่อไม้ไหม
ตอนเย็นเอาอย่างพอไปโหลด
ไหนพ่อเอว่าที่ปากเบ็ดไหม
โอ้
โอ้ยปากเบ็ดเจ้าจะได้กินง่ายบ่ปัญหามันบ่ถึก
เอ้า มันจะได้
แรงอยู่เลย
ความหมานฮะ
แรงแรง
นี่ผักขยงพวงใหญ่ดอกออกหอมฉุยเลย
ปลากระแยงต้มใส่ป้านี่
เออต้มปลาดีกว่า
ดอกออกนี่ เนาะเมนูป้าบ่
ต้มสุก ต้มส้มแบบทางเนี้ยเท่าไหร่
ก็แม้นก็ถึงบอกว่าปากเบ็ดไหม
โอ้
ข้างหลังนะ
ปากเบียนมันปัญหามันบ่ถึกล่ะ
บ่ได้กินวะ
กินก่อนค่อยปักได้ไหม
เออ
ยิ่งว่าไว้ก่อนนั่นยิ่งบ่ถึกเนาะพอจิตะ
พอไปรอไหม พอไปท่า
กินทอดปากเป็ดไปก่อนมื้อนี้
ดาบเป็ด
เอามีเป็ดบ่ล่ะ
นี่เด้ทอดอยู่นั่นดิเอ้า
บ่แม้นไอเนื้อเป็ด
เป็ดบ่ต้องสั่งเขาแหละ
ไม่คง
เออ คือเป็ดก็ผัดก็ได้ไหม
มี
เอ้ยไม่ใช่เป็ดไม่ผัดเรียกลาบเป็ด
ลาบต้องเอาเป็ดแท้เด้ เนาะพอจิตาเนาะ
ให้พ่ออาชิตะไป
เป็ดห่างมันบ่ค่อยจวดปานใดนะ
อยากกินลาบหมูอะลาบเลือดหมูอะ
ครับเดี๋ยว
โอ้หมูเบา
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
เนื้อก็ได้อยู่
ฝากพี่น้องติดตามน้องครับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
ไม่ลาบแบบที่คนอื่นทำนะ
มื้อนี้บ่าย สองโมงเป็นต้นไปครับ รอบฉายบ่ายสามโมงครับ
ลาบหมูสุกแต่ไล่ใส่เลือดแม่นบอก
ที่หน้า
อันนั้นวิ่งเลย
โรงหนัง เมเจอร์โลตัสศรีสะเกษครับ
เขาถ้าภาคเหนือเขาเรียกอะไรลู่ล่าอะไร
ห้างศรีเกตอยู่ใกล้ๆกับแมคโครครับ โลตัส
เนื้อดิบก็มีกิน
หืม
เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ
หมูดิบก็เอาดอกเอาเนื้อ ถ้าเนื้อได้อยู่